สวัสดีครับ เอฟ ซี แฟนคลับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงสาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกทุกท่านนะครับเห็นภาพนี้แล้ว เอฟ ซี ทุกท่านคิดอย่างไรล่ะครับ เมื่อคืนนี้เนาะถ้าพ่อหลอดตามไม่ไวนะครับสงสัยอุ๋งอิ๋งนี่ต้องหัวทิ่มลงเวทีแน่นอนเลยนะครับ สำหรับ เอฟ ซี พ่อพ่อแม่แม่ ด้านหน้าเวทีนะครับช่วยกันเป็นหูเป็นตาเนาะ รักศิลปินรักได้นะครับรักให้ถูกวิธีเนาะศิลปินเองก็ไม่ได้ วางตัวหรือว่าถือเนื้อถือตัวแต่อย่างใดนะครับจับมือจับ ให้มาอะไรแล้วให้จับมือก็ไม่เป็นไรนะครับแต่ว่าอย่าดึงอย่ากระชากเกิดว่าน้องอุ๋งอิ๋งนี่ พลัดตกลงไปนะครับเกิดอุบัติเหตุขึ้นมา ได้รับบาดเจ็บนะครับทำการแสดงไม่ได้ร้องเพลงไม่ได้ทำงานไม่ได้หลายวันนี่ เอฟ ซี ท่านนี้ซวยเลยนะครับท่าน ท่านจะต้องถูกดำเนินคดีเรียกร้องค่าเสียหายนะครับจากการที่ท่านดึง กระชากศิลปินตกเวทีทำให้เขาได้รับบาดเจ็บทำงานไม่ได้แล้ววันนี้ท่านนี่งานหนักเลยนะ งานใหญ่เลยนะครับงานเข้าท่านนะครับท่านจะต้องถูกดำเนินคดี เรียกร้องค่าเสียหายในการที่ทำให้ศิลปินเสียเวลาไม่สามารถทำการแสดงไม่สามารถทำงานได้นี่ท่านต้องชดใช้หมดเลยนะครับเพลอๆติดคุกเลยนะครับถ้าหากไม่มีค่า เสียหายให้แก่ศิลปินนะครับขอขอร้องนะครับอย่าได้ประพฤติตัวในลักษณะนี้เลยนะครับ เอฟ ซี ทุกๆท่านหากท่านรักศิลปินจริงนะอย่าได้กระทำนิสัยซ้ำๆแบบนี้ให้เกิดขึ้นกับศิลปินในดวงใจของเราเลยนะครับโดยเฉพาะหล้าน้อยอุ๋งอิ๋งนี่นะครับพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี รักอย่างมากมายเลยนะครับเมื่อคืนนี้ เป็นการกระทำที่ไม่ดีนะครับผมขอตำหนิเลยนะครับดีเนาะโชคดีที่พ่อหลอดตาไวเห็นนะครับรีบดึงมือออกนะครับไม่อย่างนั้น น้องหัวทิ่มแน่น้องอุ๋งอิ๋งก็โบกมือไม่เอาไม่เอาไม่ให้ทำแบบนี้นะครับ เอฟ ซี ทุกท่าน เมื่อคืนนี้เนาะที่หมู่บ้านสะแบงจังหวัดอุดรธานีนะครับเป็นงานวัดเนาะ เก็บค่าผ่านประตูก็ห้าสิบบาทเองนะครับเป็นงานการกุศลเนาะ บรรดาพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี นี่เยอะแยะจริงๆเลยนะครับ มากันก่อนไก่โหเลยนำเสื่อมาปูนะครับมาปูจองที่กันเต็มนะครับ ตามเคยตามที่เราเคยเห็นเป็นประจำนะครับพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ด้านหน้าเวทีนี่มากมายก่ายกองจริงๆนะครับ แต่ขออย่าได้ให้มีพฤติกรรมลักษณะนี้เกิดขึ้นเลยนะครับพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี หากท่านรักศิลปินจริงนะครับอย่าได้กระทำพฤติกรรม ไม่ดีแบบนี้แก่ศิลปินนะครับ รักศิลปินชื่นชอบศิลปินรักในทางที่ถูกนะครับอย่าได้ คลั่งไคล้จนดึงมือเขานะครับกระชากเขาลงมาอย่างนี้มันไม่เหมาะสม เราควรรักษาศิลปินที่เราชื่นชอบรักษาเขายังไงนะครับ พ่อพ่อแม่แม่ FC ด้านหน้าเวทีช่วยกันเป็นหูเป็นตานะครับคนขี้เมาต่างๆก็ช่วยกันจับตามองอย่าให้เขามีพฤติกรรม ถอยๆแบบนี้เกิดขึ้นอีกนะครับ เมื่อคืนนี้ก็บรรดา FC ต่างๆมากมายก่ายกองเหมือนเดิมนะครับเวทีแตกนะครับยิ่งเป็นงานบุญเก็บค่า ผ่านประตูนี้ก็ไม่แพงนะครับเป็นงานกุศลนะครับพ่อพ่อแม่แม่ FC นี้มากมายก่ายกองเลยจริงๆนะครับ และก็ที่น่าทึ่งน่าแปลกใจนะครับบรรดา FC ของน้องอุ๋งอิ๋งนี่มีคนแก่คนชราเยอะแยะเลยนะครับโอ้โหเขามานั่งรอน้องอุ๋งอิ๋งเนาะมา ชื่นชมนะครับมาด้วยแววตาที่ ชื่นชมศิลปินชื่นชมน้องอุ๋งอิ๋งเป็นอย่างมากเลยนะครับแววตาแต่ละท่านนี่บางคนเห็นน้ำตาไหลเลยเนาะ ความรักความแพงของพ่อพ่อแม่แม่ FC คนย่าคนตาไทยบ้านต่างๆที่ได้เห็นศิลปินคนนี้นะครับ รักชื่นชมในตัวศิลปินเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับ FC ทุกๆท่าน
น่ากลัว